เราจะมาดูวิธีการยืดและหดชิ้นงานกันนะครับผม ผมจะสาธิตให้ดูมันมีคำสั่งอยู่ก็คือ พิมพ์ไปที่แป้นคีย์บอร์ด st stretch ตรงนี้นะครับ กด enter ผมจะยืดจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก่อน พิมพ์คำสั่งเสร็จแล้วคลิกขวาหนึ่งครั้งคลุมครึ่งหนึ่งของชิ้นงาน แล้วก็กด คลิกเข้าไป แล้วกด enter จากนั้นหาจุดที่จะยืด ใส่ค่าที่จะยืด ผมจะใส่เป็น 50 นะ 50 หน่วย ผมจะยืดจากด้านบนลงด้านล่างก็คำสั่งเดิม st stretch คลุมจากด้านขวาไปด้านซ้ายครึ่งหนึ่งของชิ้นงาน กด enter หาจุดยืดลง 50 บน ลงล่าง แล้วก็ล่างขึ้นบนเสร็จแล้ว จากนั้นผมจะยืดด้านขวาไปด้านซ้ายก็เหมือนเดิม st stretch คลุมจากขวาไปซ้ายครึ่งหนึ่งของชิ้นงาน แล้วก็กด enter หาจุดที่จะยืดผมจะใส่ไป 50 enter ยืดจากขวาไปซ้ายแล้วนะ ทีนี้ผมจะมายืดจากด้านซ้ายไปด้านขวา ก็เหมือนเดิม st stretch คลุมครึ่งหนึ่งของชิ้นงาน คลุมจากขวาไปซ้าย ทุกครั้งต้องคลุมจากขวาไปซ้ายนะครับ enter หาจุดที่จะยืด 50ยืดเสร็จแล้วนะ ทีนี้ผมจะมาดูวิธีการหดบ้าง หดก็คำสั่งเดิมครับผม st เหมือนเดิม ทีนี้ผมจะหดจาก บนลงล่าง ล่างขึ้นบน ขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวา ไล่ตามนั้น พิมพ์คำสั่ง st stretch ทุกครั้งที่จะคลุมคลิกคลุมอ่ะมันก็ต้องคลุมจากด้านขวาไปด้านซ้ายเสมอ ไม่ว่าคุณจะหดจากทางด้านไหน คุณต้องคลุมคลิกคลุมจากขวาไปซ้ายเสมอ enter หาจุด ใส่ค่า 50 st enter ใส่ค่า enter ยืดหดใส่ค่า 50 st enter คลุม enter ใส่ค่าหด 50 st คลิก คลุม enter ใส่ค่า 50 เรียบร้อยครับ วิธีการยืด หด ชิ้นงาน ครับผม